สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาลูกชายมาเก็บผักในสวนนะคะ เริ่มต้นกันที่มะเขือยาวนะคะ ลูกนี้ ได้ลูกเดียวนะลูกอีกลูกหนึ่งนั้นเก็บไว้ให้เขาโตกว่านี้ก่อนนะ อ่ะเดินไปไปต้นต่อไปนะคะ ทางนี้มีอะไรไหมนี่ไงมะเขือเปราะ อ่า นี่มีมะเขือเปราะอยู่นะคะ อืม ตัดใส่ในตะกร้าเลย ทางนู้นลูกทางนู้นเปิดใบทางนู้น เออ นี่มะเขือเปราะเหมือนกัน นี่ นู่นด้วย อืม ไม่ต้องเอาตะกร้าไปรองก็ได้ ใช้มือรองก็ได้ลูก นี่ครับ นี่ อ่า
อืมยังเล็กอยู่เลย
อ่า อย่าดึงแรง อย่าดึงแรง เดี๋ยวกิ่งเขาหัก ด้านบนด้วย ด้านบน ใช่ ตัดมาเลย ทางนู้นด้วยครับ ต้นนี้ได้สี่ลูก อ่ะ หลุดเลยนะคะ อ่ะ ไป ไปต่อนะคะ ไปเก็บมะเขือยาวต่อ ชึบ เก็บมาเลย เก็บมะเขือยาวมาเลย แม้ว่าลูกเขาจะเล็กแต่ว่าเขาแก่พอเก็บแล้วนะ ไม่ใช่แก่สิ คือ คือได้ระยะเวลาที่ต้องเก็บแล้วนะคะ แต่บางลูกก็อาจจะเล็กหน่อยนะ อ่ะ ไป ไปต่อ หมดหรือยัง ดูให้ดีนะคะ ไป อืม ลูกไหนผอมเล็กๆยังไม่ต้องเก็บนะครับ อืม อ่านั่งลงลูกนั่งลงอย่าบังกล้องนะครับ นั่งลง อ่า ลูกยาวๆเก็บมาได้เลย อันนั้นลูกผอมนั้นยังไม่เอานะครับ เอาแต่ลูกยาวนะครับ
โคตรยาวอ่ะ
อ่า ใช่ ไหนโชว์หน่อยครับ โชว์หน่อย
อืม
อ่า เอามาไว้ อ่ะ ตัดมาแล้วก็มาไว้ข้างๆหน้าดูสิ ข้างๆหน้า นี่ได้ผักนะครับ มีลูกไหนอีกไหม
ลูกนี้น่าจะยาวพอหรือยัง
ยัง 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 เก็บไว้ก่อน อ่า
อืมเล็กไป
อันนั้นยังเล็กอยู่นะคะ ถัดไปมะเขือเปราะต้นถัดไปเก็บมาเลย อ่า เห็นชัดเจนเลย ด้านล่างด้วย ด้านล่างเมื่อกี้แหละที่ฮั่นกำลังจะเก็บเก็บมาเลยลูก เปิดใบดูให้หมดนะ อืม ต้นถัดไปมีไหม นั่นไง เจอแล้วนะ อ่า อืม นี่นี่นี่นู่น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 อืม อ่ะไป
อืม
นี่ ชิบ ใช้มือดึงก็ได้นะง่าย
อืม
นี่ นั่นครับ อ้าว นี่หลงเหลืออยู่ตรงนี้อีกลูกหนึ่ง
อู้ลูกใหญ่
อ่า เอาใส่ในตะกร้า
โดนหนอนเจาะด้วย
เออ บางลูกก็มีหนอน เดี๋ยวเราค่อยไปตัดเอาส่วนที่มีหนอนออก อ่ะ ดูให้หมดเก็บมาลูก
แล้วต่อไปก็ต้องพลิกแล้ว
อืม ลูกข้างหลังนู่น ลูกข้างหลังนู่นนู่น
ไปไง
ลงข้างล่าง ขยับไปข้างหลัง ได้ไหม อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ เนี่ยเนี่ย มองเห็นยัง ดูมือหม่าม้าดูมือ
โอ้ยเหมือน
ขวาหน่อย ออกขวาหน่อยฮั่น นั่นแหละ ตรงนั้นเลย หยิบเลยลูก นั่นเลย ถูกต้อง
พอเห็นอยู่แต่ไปไม่ได้
อ่า มา แล้วดูมะเขือเทศทางนี้นะคะ ทุกคน นี่ ดกเลยนะคะ แต่เขายังไม่แดงนะ ยังไม่สุกนะคะ นี่มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเก็บเนาะ เอาละค่ะ มา
นี่
อ่า ออกมาทางนี้มาลูกมา นู่นมะเขือเทศเห็นไหม ดกๆเลย
เยอะมากมะเขือเทศเยอะมาก
มาดูมะเขือเทศทางนี้มีอันไหนลูกแดงๆที่ต้องเก็บไหม
ไม่น่ามีค่ะ
ไม่มี อ่า ยังไม่มีลูกที่ต้องเก็บนะคะ อ่า วันนี้เราได้อะไรบ้าง ไหนดูหน่อยอ่า
นี่มะเขือยาวกับมะเขือเปราะ
มะเขือยาวกับมะเขือเปราะสองอย่างนะคะ ถึงเวลาที่ต้องเก็บแล้วเนาะ อ่ะ โอเค เอาไปเก็บไว้ในครัวไปลูกไป เข้าบ้าน
ทำไมนี่มัน
ไม่เป็นไรติดใบมาด้วย อ่า ไป เข้าครัวเสร็จแล้วนะคะ
เยอะมาก
การเก็บผักนะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะ อ่า โชว์ตะกร้าหน่อยลูก ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ